สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ E ตัวเบนซินไฮบริดปี สองพันสิบเจ็ดจดสิบแปด ใหม่มากๆครับ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลครับ ราคาหายไปล้านกว่าเพื่อนๆ วันนี้คันนี้สวยจัดจริงๆครับ น่าเล่นมากๆเลยนะครับ เอาใจแฟนคลับเบนซ์นั่นเองครับ วันนี้ราคาเปิดมาสุดว้าวประหยัดเงินในกระเป๋าไปเยอะเลยนะครับ แต่รถเนี่ยสภาพนางฟ้าสุดๆ ภายในเบาะเป็นสีดำสีเบจนะครับ ชุดเกียร์ใหม่แล้วนะครับผมเป็น minor change สวยๆเลยนะครับคันนี้รับรองไม่ผิดหวังครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกบางแคเพื่อนๆ ราคาเปิดมาหน้าสุดเร้าใจสุดๆ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวครับ ขับไปไหนก็ดูดีมีสไตล์หรูหรามีระดับครับ จัดส่งรถได้ทั่วประเทศ เซ็นสัญญาไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเช่นเดียวกันครับ ไม่ต้องห่วงว่าท่านจะอยู่ไกลหรือใกล้นะครับ เราดูแลให้ทุกท่านแน่นอนครับ ใครสนใจแอดไลน์แอดมินมาก่อนครับที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ